สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดูบทพิสูจน์อีกอย่างหนึ่งนะที่ผมมีบทสรุปมาให้ตัวเองได้แล้วก็เลยเอามาทำคลิปให้ท่านดูกันนะครับก็คือคะน้าที่เราปลูกลงไปหนึ่งครั้งเนี่ยนะครับมันสามารถกินได้กี่ต้นกี่แขนงนะครับ ตอนนี้คือสามครั้งแล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ท่านดูส่วนต้นนี้นะฮะผมจะให้ท่านดูว่าครั้งแรกนี้เราตัดตรงนี้ไปแล้วนะครับแล้วก็มันก็แตกแขนงออกมาสองแขนงแล้วแขนงท่านก็เห็นแล้วนะครับว่ามันก็เท่ากับต้นใหญ่มันก็กลายเป็นต้นใหม่ต้นหนึ่งเนี่ยนะครับเผลอๆจะใหญ่กว่าเดิมด้วยซ้ำนะครับแล้วก็แขนงนี้ก็พร้อมที่จะโตขึ้นมาได้เป็นปกตินะครับดูแลแค่ อี เอ็ม แล้วนี่นะครับ คราวนี้มาดูต้นนี้บ้างนะครับต้นนี้ตัดไปกินแล้วมันออกมาห้าแขนงนะครับอันนี้คือรอบสองอันนี้คือตัดรอบแรกนะครับนี่โตมารอบสอง แต่ว่าใบมันออกสีเนี่ยครับผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไร นะก็ให้ อี เอ็ม เหมือนกันแต่ว่าต้นมันก็โตเป็นปกตินี่แหละครับ แต่ท่านจะสังเกตว่า มันจะคนละสีกับต้นนั้นเลยต้นนี้ก็จะเป็นสีเป็นปกตินะครับสวยๆนะ นะครับต้นนี้ก็รอบที่สอง นี่นะฮะรอบใหม่ที่ออกมาสองแขนงก็สวยๆเลยนะครับเราสามารถเลี้ยงต่อไปได้เรื่อยๆให้มันโตไปได้เรื่อยๆพอเราเก็บตรงนี้ไปกินตัวนี้ก็จะโตขึ้นมาได้อีกรุ่นหนึ่งต่อไป แล้วก็พอรุ่นถัดไปก็พวกนี้โตขึ้นมาให้เราได้เก็บกินอีกปลูกไล่กันไปเรื่อยๆนะฮะคราวนี้เราก็จะมีทุกรุ่นแบบนี้นะครับถ้าเราไปถอนต้นครั้งเดียวเราก็ จบแค่นั้นเลย คราวนี้มาดูต้นนี้กันบ้าง นี่นะฮะต้นนี้มันจะโตไปอย่างนี้แล้วก็มาโตขึ้นเป็นต้นแรกตรงนี้พอตัดไปกินมันก็แตกออกมาหนึ่ง สอง สามแขนงตรงโคนมันก็โตขึ้นมาเป็นต้นใหญ่ได้ เมื่อกี้ที่ผมให้ท่านดูไปแล้วคือ ตัดไปหนึ่งครั้งก็แตกมาใหม่สองรอบทั้งนั้นเลย คราวนี้เดี๋ยวผมให้ดูสามรอบกันบ้างนะครับนี่รอบที่สามนะครับต้นนี้รอบที่สามนะครับ ต้นใหม่ที่มามาจากแขนงทั้งหมดเลยนะครับ ห้าแขนงนะเดี๋ยวผมไปดูฝั่งโน้นครั้งที่หนึ่งผมตัดไปตรงนี้ไปกินนะครับแล้วก็มันก็แตกแขนงนี้มาแล้วก็สองแขนงนี้เป็นแค่แขนงเล็กๆนะครับพอตัวนี้มันก็โตขึ้นไปเรื่อย เราก็ตัดนี่คืออีกรอบหนึ่งแล้วที่ตัดไปรอบที่สองนะครับเดี๋ยวผมดึงใบออกนะ เพื่อให้ท่านเห็นสองแขนงเนี่ยจะได้กินไปก่อนนะครับเดี๋ยวสองแขนงนี่มันก็จะโตขึ้นไปแต่แขนงเล็กตัวนี้มันโตขึ้นมาทีหลังเหมือนกับต้นนี้นะครับเห็นไหมฮะฉะนั้นมันจะไล่กันอยู่แบบนี้นะครับเราปลูกลงไปครั้งหนึ่งเนี่ยได้กินแน่ๆแล้วคือ สามรอบ สามรอบนี่คือมีเจ็ดต้นแล้วนะครับ แล้วก็ผมเชื่อว่าต้นนี้ถ้าเราตัดไปกินแค่นี้ มันก็จะแตกแขนงอีก ถ้ามันได้เยอะกว่านี้ ผมก็จะเก็บข้อมูลให้ท่านดูอีกนะครับ แต่ในรอบนี้นี่คือมีบทสรุปชัดเจนแล้วว่ามันได้ไปถึงเจ็ดต้นไปแล้วนะครับ ผมทำคลิปให้ท่านดูไปรอบนี้ก่อนนะฮะ เผื่อว่าใครปลูกอยู่จะได้ไม่ต้องไปถอนต้นมันนะครับ คราวนี้ไปดูรอบที่สามต้นต่อไปนะครับ ต้นนี้นะครับ รอบที่สามนะครับ นี่ต้นที่สองแล้วนะฮะ แสดงว่ามันไม่ใช่ฟลุกแค่ต้นเดียวนะครับ มันเป็นของมันปกติ อันนี้คือครั้งแรกที่ผมตัดนะครับ แขนงตัวนี้มันยังเป็นแขนงเล็กอยู่ ในตอนที่ผมตัดตรงนี้นะฮะ พอเราตัดตรงนี้ปุ๊บ แขนงตัวนี้มันก็ออกขึ้นมาใหม่ โตขึ้นมาเป็นต้น ท่านเห็นว่าตรงปลายนิ้วผมเนี่ย นี่คือตัดรอบที่สอง พอผมตัดตรงนี้เว้นซอกใบไว้ มันก็กลายมาเป็นอีกสองแขนง สามแขนง เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมเอานี้ออกก่อน จริงแล้วมันกินได้นะครับ มันกรอบมาก พวกนี้เราก็เอาไปเป็นอาหารของไส้เดือนนะครับ เราใส่ไว้ได้เลย เพราะว่ามันไม่มีตัวอย่างอื่นมากินนะครับ มันมีแค่ไส้เดือนจะมากิน แขนงที่แตกออกมาใหม่เรายังได้กินไปก่อนนะครับ พอเราบำรุงไปเรื่อยๆ แขนงที่มันดูเล็ก มันไม่ได้ ไม่น่าจะโตได้เนี่ย มันก็โตขึ้นมาเป็นต้นใหญ่แบบนี้ เห็นไหมครับ มีบทพิสูจน์ที่ชัดเจนมาก เมื่อก่อนผมก็ถอนต้นไปกินแต่พอผมได้ลองตัด มันก็จะมีบทสรุปแบบใหม่มาว่ามันแตกต่อไปได้เรื่อยๆ ถ้าเกิดว่ามันได้รอบที่สี่รอบที่ห้าเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้ท่านดูอีก ทุกต้นในแปลงเนี่ยไม่มีที่กินครั้งเดียวเลยนะครับ สองไปแล้วทั้งนั้นเลยนะฮะ มันไม่ใช่แค่ว่าเราทำแล้วเราฟุกอยู่ต้นเดียวหรือสองต้นไม่ใช่นะครับ ทุกต้นเป็นเหมือนกันหมดเลย แสดงว่าท่านสามารถทำได้นะครับคลิปนี้ผมก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ฝากท่านกดถูกใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ